ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาจประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้จัดงานสวนสนามทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ งานนี้ถือเป็นการรวมพลังแสดงแสนยานุภาพของกองทัพไทย ที่สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมความแข็งแกร่งและความภาคภูมิใจในความสามารถด้านการป้องกันประเทศ การสวนสนามในครั้งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นการแสดงออกของพลังและความแม่นยำอย่างแท้จริง ภาพที่เราเห็นตั้งแต่ต้นจนจบคือการซ้อมรบที่เป็นระบบระเบียบ การเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์แบบ และการโชว์ศักยภาพของยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่หลายคนจับตามอง บรรยากาศเริ่มต้นด้วยขบวนทหารกองเกียรติยศเดินเข้าสู่ลานสวนสนามอย่างสง่างาม ชุดเครื่องแบบที่ถูกกรีดอย่างประณีต สายสะพายและเหรียญตราที่สะท้อนแสงแดดทำให้ภาพที่เห็นนั้นเปี่ยมไปด้วยความสง่า เสียงดนตรีจากวงดุริยางค์ทหารบรรเลงบทเพลงปลุกใจ ทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงพลังใจที่ถูกปลุกเร้าขึ้นมาในทันที นี่คือจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นว่า งานนี้ไม่ใช่เพียงการเดินขบวนธรรมดา แต่เป็นการสื่อสารถึงความแข็งแกร่งของกองทัพไทยในระดับโลก เมื่อเข้าสู่ช่วงการแสดงยุทโธปกรณ์ ผู้ชมได้เห็นยานเกราะหุ้มเกราะรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะสูง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงแม้ในสภาพพื้นที่ที่ท้าทาย ภายนอกของยานพาหนะเหล่านี้ดูแข็งแรงด้วยเกราะหนาพิเศษที่สามารถทนต่อแรงระเบิดได้ ขณะที่ภายในถูกออกแบบให้มีระบบควบคุมที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบและการสื่อสาร ยานเกราะบางรุ่นยังมาพร้อมกับระบบอาวุธอัตโนมัติที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ช่วยให้การยิงมีความแม่นยำมากขึ้นและลดความเสี่ยงต่อกำลังพล นอกจากยานเกราะแล้วผู้ชมยังได้สัมผัสกับการแสดงขีปนาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาให้ทันสมัย สามารถตรวจจับและตอบโต้การคุกคามได้อย่างรวดเร็ว มีการโชว์ขีดความสามารถของเรดาร์ที่สามารถสแกนเป้าหมายได้ในรัศมีกว้าง และระบบปล่อยขีปนาวุธที่เคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการลงทุนครั้งใหญ่ของประเทศไทยในการยกระดับศักยภาพด้านการป้องกันภัยทางอากาศ เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนในอนาคต ส่วนของกองทัพอากาศถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่หลายคนรอคอย การบินผาดแผลงของฝูงบินรบที่ทันสมัยทำให้ท้องฟ้าเหนือสนามเต็มไปด้วยความตื่นตา เครื่องบินขับไล่ที่มีความเร็วเหนือเสียงทำการแสดงบินสวนทางกันในระยะประชิดอย่างแม่นยำ การบินในรูปแบบเพชรการบินตัดไขว้และการเปิดใช้ควันสีสร้างภาพที่งดงามบนท้องฟ้า ทำให้ผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรู้สึกทึ่งในความสามารถของนักบินไทยที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น ภายในห้องนักบินของเครื่องบินเหล่านี้ยังถูกออกแบบให้ทันสมัย มีระบบนำร่องที่แม่นยำและหน้าจอแสดงผลที่ช่วยให้นักบินสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่กองทัพอากาศเท่านั้น กองทัพเรือก็มีการแสดงที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน โมเดลเรือรบที่ทันสมัยถูกนำมาแสดงพร้อมการบรรยายสมรรถนะที่ชัดเจน เรือรบเหล่านี้ถูกออกแบบให้มีความทนทานต่อสภาพทะเลที่รุนแรง มีระบบอาวุธที่ทรงพลังทั้งปืนใหญ่และขีปนาวุธภาคพื้นทะเล ไปจนถึงระบบเรดาร์ที่ตรวจจับได้ไกล การภายในเรือถูกติดตั้งระบบควบคุมแบบดิจิทัลที่ทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งในงานคือการโชว์เทคโนโลยีใหม่ๆที่กองทัพไทยกำลังพัฒนาไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนที่สามารถบินได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง การแสดงหุ่นยนต์กู้ระเบิดที่ควบคุมระยะไกล และยานพาหนะไร้คนขับที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจในพื้นที่เสี่ยงสูง สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของกองทัพไทยที่ไม่หยุดนิ่ง แต่กำลังเดินหน้าไปสู่ความเป็นกองทัพดิจิทัลเต็มรูปแบบ ในแง่ของราคาและการลงทุนการจัดงานและการแสดงยุทโธปกรณ์ในครั้งนี้เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายให้ความสนใจ เพราะอาวุธและยานพาหนะที่นำมาแสดงแต่ละชิ้นมีมูลค่ามหาศาล ยกตัวอย่างเช่นรถเกราะรุ่นใหม่มีราคาต่อคันสูงถึงหลักหลายสิบล้านบาท ขณะที่เครื่องบินขับไล่ที่ทำการแสดงบนท้องฟ้ามีมูลค่าเครื่องละหลายพันล้านบาท การลงทุนเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลไทยในการเสริมสร้างความมั่นคงระยะยาว และยังเป็นการส่งสัญญาณถึงพันธมิตรต่างชาติว่า ประเทศไทยพร้อมจะเป็นกำลังสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การสวนสนามในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการโชว์กำลังทางทหาร แต่ยังเป็นเวทีแสดงเอกลักษณ์วินัยและความเป็นหนึ่งเดียวของกองทัพไทย ภาพของทหารหลายพันนายเดินเป็นแถวตรงอย่างพร้อมเพรียง ราวกับเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้อย่างแม่นยำ สร้างความประทับใจแก่ผู้ชมทุกคน โดยเฉพาะเมื่อแสงแดดส่องกระทบอาวุธและเครื่องแบบที่เงาวับ ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสง่างาม อีกจุดเด่นที่หลายคนชื่นชมคือการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและความทันสมัย ภายในงานยังคงมีการแสดงชุดประจำชาติไทยของทหารในสมัยโบราณควบคู่ไปกับการแสดงอาวุธยุคใหม่ ภาพของทหารที่สวมเกราะโบราณเดินเคียงข้างยานเกราะล้ำสมัยทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความต่อเนื่องของประวัติศาสตร์ ความเคารพต่อรากเหง้าและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาไปสู่อนาคต ตลอดการแสดงเกือบ สาม ชั่วโมงผู้ชมไม่เพียงแต่ได้เห็นความแข็งแกร่ง แต่ยังได้สัมผัสถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ทั้งในมิติของวัฒนธรรมความมีระเบียบวินัยและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการสวนสนามในครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการแสดงทางทหาร แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงและความสามัคคีของชาติ หากพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวมแล้ว สิ่งที่เราเห็นคือการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของกองทัพไทย ทั้งด้านเครื่องมือยุทโธปกรณ์ การฝึกฝนกำลังพล และการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆภายนอกแสดงถึงความแข็งแรงและทันสมัย ภายในสะท้อนถึงระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพและความพร้อมในการปฏิบัติการจริง งาน ThailandMilitaryParade สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการโชว์เพื่อความสวยงาม แต่เป็นการยืนยันว่าประเทศไทยมีศักยภาพเพียงพอที่จะปกป้องอธิปไตย ดูแลความมั่นคงและพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นี่คือการแสดงออกของพลังความแม่นยำและความเป็นหนึ่งเดียวที่สร้างความประทับใจให้กับทั้งคนไทยและนานาชาติอย่างแท้จริง